แอปพลิเคชันแอปหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับด้วยการเล่นเกมนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ Tech Anc นะครับวันนี้นะครับก็มีแอปพลิเคชันหาเงินออนไลน์มาใหม่ล่าสุดนะครับผมที่มีชื่อว่า Golden Merge นั่นเองนะครับผมนะก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ประมาณ 100,000 ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็มีอายุของคนที่จะเล่นต้องเป็นอายุ 18 ปีขึ้นไปมีรีวิวอยู่ด้วยกัน 4,000 4.4 ดาวนะก็คือรีวิวเฉลี่ยนะครับก็ทั้งหมดที่มีคนรีวิวอยู่ที่ 8,000 รีวิวด้วยกัน พื้นที่ในการติดตั้งจะอยู่ที่ 83 เมกะไบต์นะครับก็ให้เรากดติดตั้งนะครับระบบจะทำการดาวน์โหลดก่อนนะครับหลังจากที่ระบบทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับระบบก็จะทำการติดตั้งแอปพลิเคชันนี้ให้กับเรานะครับผมนะตอนนี้ก็ของผมใช้ Xiaomi ก็จะมีในส่วนของกระบวนการตรวจสอบความปลอดภัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ปลอดภัยดีนะกดคำว่าเปิดแอปพลิเคชันนะครับผม ทีนี้นะครับผมนะเราก็จะมาอยู่ในส่วนของการหาเงินของแอปนี้นะครับชื่อว่า Golden Merge นะครับแล้วก็มี Pop up เด้งนะให้เราเลือก อีเมลที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์ของเราว่าเราจะทำการล็อกอินด้วยอีเมลอันไหนนั่นเองนะครับผมนะเราก็เลือกได้เลยนะครับผมก็เลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กดยอมรับแล้วก็แชร์ไป นะครับทีนี้นะครับเราก็ทำการล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราก็กดตามเขาเลยนะคลิกแล้วก็เลือกตามเขาเลยทุกคนคลิกไป คลิกไปนะครับนี่ทุกคนนะก็ กดผสานกันนะคือปุ่มสีเขียวนะครับก็จะได้เป็นเลเวล2นะข้อเสนอนะครับแล้วก็กดต่อไป กดต่อไปก็ประสานกันนะครับนี่ทุกคนนะก็ประสานกันเป็นเลเวลที่3นั่นเองทุกคนนะตรงนี้นะครับ แล้วก็กดข้อเสนอต่อไปนะครับกดต่อไปต่อไปนะครับต่อไปต่อไปนะครับแล้วก็กด ประสานกันได้ไหมไม่ได้ทุกคนนะต้อง กดตรงนี้ก่อนนะครับผมนะข้อเสนอใหม่นะครับผมทีนี้เลือกตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ อันนี้ก็ เราก็ต้องเลือก ตามสีของเขาใช่ไหม ตรงนี้นะครับข้อเสนอต่อทุกคนข้อเสนอต่อโอเคทุกคนนะต้องเรียงลำดับใหม่ทุกคน โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ผมทำให้ระบบนั้นทำการจัดเรียงอัตโนมัติทุกคนนะกดประสานกันทุกคนนะอันนี้ก็มันก็ผ่านแค่อันเดียวนะครับเราต้องปลดล็อกนะครับนี่ทุกคนนะกดปลดล็อกตรงนี้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ทุกคนนะเราก็กดประสานไปได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้คือสามารถที่ปลดล็อกได้เลยนะครับผมเราก็ต่อไปเราก็มาประสานที่ตรงนี้ต่อนะครับผม ปาร์ตทุกคนอันนี้คือต้องรับข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับผม แล้วก็ขอรับข้อเสนอเพิ่มเติมนะครับนี่ได้ไหมยังไม่ได้ทุกคนนะ ปาร์ตมันก็เปลี่ยนช่องไม่ได้เดี๋ยวผมจะทำการกด เรียงนะครับมันสามารถเรียงได้ไหม กดข้อเสนอเพิ่มได้ทุกคนเดี๋ยวก็กดคำว่า ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้มันสามารถข้อเสนอได้ไหมไม่ได้ทุกคนเราก็กดคำว่าเรียงลำดับนะครับแล้วก็ดูวิดีโอไป1วิดีโอเพราะว่าทำไมต้องกดเรียงลำดับเพราะว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะเรียนเองได้ตรงนี้ทุกคนนะ โอเคทุกคนนะตอนนี้เขาก็ทำการจัดเรียนให้เราเรียบร้อยแล้วทุกคนนะถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำให้เราไปปลดล็อกทั้งหมดก่อนเลยทุกคนนะเพราะว่าเราก็จะได้รับในส่วนของคะแนนตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมนะถ้าจะให้ดีเนาะ เดี๋ยวเราประสานกันต่อไปนะครับนี่ทุกคนนะก็อันนี้นะผมได้เจมนะครับผมก็คือของขวัญเซอร์ไพรส์นะแล้วก็กดเปิดนะเพราะว่าเรามีโอกาสรับเพชรอยู่ด้วยกันสูงสุดอยู่ด้วยกัน 1,000 เพชรซึ่งมันเหลืออยู่อีกประมาณ30เองนะครับผม โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเมนูข้างนอกกันดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ในเมนูของการเล่นเกมนะ ก็มาที่เงินสีเขียวตรงนี้ทุกคนนะกดตรงนี้เลยนะครับผมเงินสีเขียวนะครับจับบนล็อกได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในเลเวลที่2นะครับแล้วก็ในส่วนของ gem นะหรือเพชรนะครับก็เหมือนกันเลยจับปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราอยู่ในระดับที่2ตอนนี้เราอยู่ในระดับที่1นะครับก็น่าจะต้องเล่นก่อนนะครับผมนะให้น่าจะถึงประมาณเลเวล10นะครับเดี๋ยวเราเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปลดล็อกเมนูตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเคทุกคนนะเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการปลดล็อกไปหลายช่องแล้วนะครับเหลือแค่2ช่องเนาะซึ่งสองช่องนี้น่าจะต้องไปทำภารกิจ ของการเล่นเกมอันนี้ต่อไปแหละทุกคนนะเดี๋ยวเราขอทำภารกิจกันก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะตรงนี้ก็สามารถที่จะประสานต่อได้แล้วนั่นเองนะครับผมนี่ทุกคนเนาะ เราก็ประสานไปเรื่อยๆนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้ก็สามารถปลดล็อกได้แล้วนะครับผมนะก็ทำข้อเสนอต่อไปเลยนะครับเหลือแค่อันเดียวที่เราจะต้องปลดล็อกนะครับก็คืออันนี้นะครับผมนะคิดว่าถ้าถึงเลเวลที่10นะก็น่าจะถึงระดับที่2นั่นเองนะครับผม โอเคทุกคนนะตอนนี้ก็น่าจะถึงเลเวลที่ไม่ใช่เลเวลที่10ก็คือด่านที่10ทุกคนนะกดปลดล็อกนะครับแล้วก็กดผสานไปเลยนะครับผมนี่ทุกคนเนาะก็นี่ทุกคนรับรองไอ้ level up เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับระดับที่1นะไปถึงระดับที่2นะครับก็กดคำว่าระดับถัดไปแล้วก็นี่เลยทุกคนเนาะก็จะปลดล็อกในส่วนของเมนูของ gem นี่ทุกคนนะ gem หรือคะแนนนะครับก็สามารถที่จะ นำไปสะสมในการถอนเงินนะครับซึ่งการถอนเงินนั้น เราต้องสร้างบัญชี True Money Wallet ให้เรียบร้อยก่อนตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ กฎของการถอนเงินก็คือ 1 รับเพชรทุกครั้งที่เปิดชุดของขวัญ 2 การถอนเงินจะรองรับเฉพาะอีเมลที่ลงท้ายด้วย gmail.com นะครับ หมายความว่าถ้าใครที่ล็อกอินด้วยบัญชีอื่นที่ไม่ใช่ Gmail จะไม่มีโอกาสในการถอนเงินนะครับ 3 โดยทั่วไปคำขอถอนเงินจะได้รับการดำเนินการภายใน 1 ชั่วโมง การถอนเงินจำนวนมากหรือกรณีพิเศษอาจใช้เวลา 1-3 วันทำการจึงจะได้รับการอนุมัติโปรดอดใจรอ ข้อ 4 ผู้ใช้สามารถถอนเงินได้ตราบใดที่เป็นไปตามข้อกำหนด การถอนเงินเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของผู้ใช้ทุกคน ผู้ใช้ที่ต้องสงสัยว่าโกงจะต้องยืนยันตัวตนเป็นเพื่อน หรือเพิ่มระดับกิจกรรมก่อนทำการถอนเงินมิฉะนั้น การถอนเงินจะถูกระงับ ข้อ 5 เราขอสงวนสิทธิ์ในการตีความขั้นสุดท้ายของผลิตภัณฑ์นี้ หากพบว่าผู้ใช้มีส่วนร่วมในการโกง ที่เป็นอันตรายบัญชีของผู้ใช้จะถูกระงับและยอดเงินคงเหลือทั้งหมดจะถูกหักออก นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้มีกิจกรรมรายวันด้วยทุกคนนะนี่ทุกคนกิจกรรมรายวัน ถ้าเราทำเสร็จนะ จะได้ทั้งหมดอยู่ที่กัน 440 เพชรต่อวัน แล้วก็กิจกรรมของการเชิญเพื่อน 5K ต่อ 5 เพชรหรือเปล่า 5,000 เพชรต่อ 1 คนนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับผม อันนี้คือบันทึกยังไม่ได้ถอนเงินของผมนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูงานนี่ทุกคนมีงานเนาะงานกิจกรรมรายวัน 440 นะครับผมนะก็สามารถที่จะกดได้เลยนะครับ ขออนุญาตประสานก่อนข้อเสนอก่อนทุกคน แล้วก็อันนี้เลยนะครับ กดที่กิจกรรมของงานเนาะงานก็คือจะมีงานรับชมวิดีโอโฆษณา 5 งานด้วยกัน แล้วก็อัปเกรดนี้เราอัปเกรดแล้วทุกคนนะ แล้วก็ เวลาออนไลน์นะ 1,800 นาทีหรือเปล่าหรือ 1,800 วินาทีไม่แน่ใจเหมือนกันตรงนี้นะเขาเขียนไว้ 1,800 นะครับผม แล้วก็เชิญเพื่อนนะ 3 คนก่อน step แรกจะได้ไป 100 เพชรนะ แล้วก็อัปเกรดเมื่อกี้เราก็ทำสำเร็จแล้วใน2กิจกรรมนี้นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะก็คือเป็นกิจกรรมของการเชิญเพื่อนนะครับ กิจกรรมของการเชิญเพื่อนนะครับ เราก็สามารถที่จะกดคำว่าเชิญเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปแชร์ให้กับเพื่อนได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนนั้นเราจะได้รับเพชรสูงสุดอยู่ด้วยกัน 5,000 เพชร นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการจับคู่นะครับ นี่ทุกคนนะคือการจับคู่นะ ก็กดอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่า วิธีการเล่นยังไงนะ น่าจะเป็นการแข่งขันทุกคนนะ ก็เป็นการหาดาวตรงนี้ทุกคนเหรียญดาวตรงนี้นะครับ ผมยังไม่มีเนาะ เราต้องหาดาวนะครับจากการเชิญเพื่อนนะครับ นี่ทุกคนจะได้ดาวนะครับ นี่ทุกคนนะ ให้เป็นจากการเชิญเพื่อนแหละนะครับตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะในส่วนของเกมนี้นะครับ ก็ส่วนเงินสีเขียวก็คือสามารถถอนได้ขั้นต่ำ600 บาท แล้วก็ 1,200 แล้วก็ 1,800 ผมบอกเลยว่ายากแน่นอนในส่วนของการถอนเงินสีเขียวต้องเป็นสายเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับผมนะ และก็การถอนเพชรผมก็ถือว่ายากเหมือนกันว่าเพชรหายากมากมากมากเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญแอปนี้โฆษณานานมากทุกคน ดูวิดีโอโฆษณา1วิดีโอโอ้โหนานมากทุกคนนะ บอกเลยว่าถ้าใครไม่อยากเล่นแอปนี้ก็ดีเหมือนกันนะคือไปหาแอปอื่นจะดีกว่า เพราะว่ามันต้องใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็ ได้เงินน้อยมากนั่นเองนะครับผมอันนี้คือบอกตามตรงตามความจริงให้กับเพื่อนๆนะครับก็จริงใจกับเพื่อนๆนะว่าแอปนี้นะผมก็บอกตรงว่าโฆษณาดูนานแล้วก็เล่นยากนะครับ แล้วก็หาคะแนนหาเพชรยากแล้วก็ หาเงินสีเขียวนั้นก็ยากแล้วก็ถอนเงินสีเขียวก็ยากเหมือนกันนะครับผมนะฉะนั้นนะแอปนี้เหมาะกับใครนะ เหมาะกับคนที่เป็นสายถึกทุกคนนะคือสายอดทนโคตรอดทนมากเลยนะซึ่งมันต้องใช้เวลาแล้วก็การเชิญเพื่อนโคตรเยอะมากเลยทีเดียวตรงนี้นะครับแล้วก็ผลตอบแทนก็น้อยหมายความว่าได้รับเงินนะครับมันได้น้อยมากทุกคนถ้าเทียบกับแอปพลิเคชันอื่นที่ผมรีวิวมานะครับผมนะก็แอปพลิเคชันนี้มันก็คล้ายๆกับแอปพลิเคชัน ที่มีชื่อว่า นี่ทุกคนนะ Yuki Match Rocky Shotter แล้วก็ Rich Tycoon นะก็คือ แล้วก็ แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Nutgo Lucky Skill นะคือมันเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในประเภทนี้เลยเพราะว่ามันหาคะแนนยากและถอนยากแล้วก็เวลาถอนคือได้น้อยมากนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครสนใจลิงก์การดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรแล้วก็มีคำแนะนำยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ